สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จับตาอีก 7 เดือนเกิดธรณีพิบัติ คำทำนายอาจารย์โอเล่อีก 7 เดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติ หลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส หลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง 3 คน พร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นาน ก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2 สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนจับตามองก็คือ อีก 7 เดือนข้างหน้า ประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คน ที่จะจากไปจะเป็นใคร ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วย ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายเตือน เผยดวงชะตาประจำเดือนมกราคม เตือน 3 เดือนเกิดจะมีอันตราย เรียกได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองกับคำทำนายดวงชะตาของภิกษุณีปาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับคำทำนายที่ทำนายไว้หลายครั้ง ซึ่งล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2566 เตือน 3 เดือนเกิดจะมีอันตรายต้องระวังให้ดี คนที่เกิดเดือนมีนาคม เมษายน เหมาะกับการเริ่มต้นเปิดความรู้ ความสามารถของตัวเอง และหาวิธีในการหาเงินเพิ่ม จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เจ้านายรักเมตตา และมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย วิธีเสริมดวง ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตัวเอง ให้อาหารปลา เน้นปลาดุกกับปลาหมอ ปล่อยอย่างละ 9 ตัว หรือรวมกันให้ได้ 9 ตัว มอบบุญให้องค์เทพประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวร ทำนายดวงชะตาคนดวงสะดุดในเดือนมกราคม 2566 เดือนพฤษภาคม เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เมื่อเห็นช่องทางการทำเงินทำให้เกิดความโลภ เรื่องของการลงทุนอาจจะโดนคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวง เสียเวลาไปกับการทุ่มกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเสียเปล่า คนที่เกิดเดือนสิงหาคมให้ระวังในเรื่องของการเดินทางไกล ให้ระวังการขึ้นเขา ลงเขาอาจจะเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องของยานพาหนะให้ดี คนที่เกิดเดือนกรกฎาคม ให้ระวังในเรื่องของ การเดินทางทางน้ำ และในเรื่องของเกี่ยวกับคำพูด อาจจะทำให้มีปัญหาเยอะ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคม จะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะ เสียเงินกับเรื่องเละเทะโดยเปล่าประโยชน์ ความคืบหน้าล่าสุด ย้อนคำทำนายภิกษุณีปาย เหตุอดีตตำรวจคลั่ง บ้านเมืองเข้าสู่กลียุคเต็มรูปแบบ ย้อนคำทำนายภิกษุณีปายเหตุอดีตตำรวจคลั่ง บ้านเมืองเข้าสู่กลียุคเต็มรูปแบบ บีบหัวใจคนไทยทั้งประเทศ เมื่อมีรายงานเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวลำพู ตามรายงานเบื้องต้นพบว่า ผู้ก่อเหตุคือนายปัญญาคำราบ เป็นอดีตตำรวจสภ.แห่งหนึ่งในพื้นที่ ซึ่งจากการเปิดประวัติมือกราดยิงหนองบัวลำพูพบว่า ขนาดเพื่อนตำรวจด้วยกันนั้นยังส่ายหน้า โดยประวัติได้บันทึกไว้ว่า 10 ตำรวจเอกปัญญาคำราบ อดีตตำรวจคลั่ง นั้นมีปัญหา ทั้งกับภรรยาและไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด รวมถึงมีปัญหาเรื่องติดผู้หญิง ติดสุรา และมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน เริ่มมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จนร่างกายซูบผอม มีอารมณ์ฉุนเฉียว ซึ่งเพื่อนข้าราชการตำรวจต่างทราบดี และไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 38 ราย ส่วนใหญ่นั้นเป็นเด็ก 20 คน ทางตำรวจระบุว่า ทราบว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยได้จับกุมเมื่อต้นปีที่แล้ว โดยให้ออกราชการไปก่อนแล้ว พร้อมกันนี้ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เอ่ยว่า ตนขอโทษแทนอดีตลูกน้อง ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องนี้จะเป็นบทเรียน และจะถอดบทเรียนนี้มาใช้ในการปฏิบัติงาน และจะเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นอีก เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนี้ หากยังจำกันได้ หมอปลายพรายกระซิบ หรือภิกษุณีปาย เคยทำนายดวงเมืองไทยในปี 2565 ซึ่งช่วงตอนหนึ่ง หมอปลายทำนายว่า สิ่งที่ท่านยมยังบอกยังเตือนอยู่ยังเป็นเรื่องของไฟแล้วก็น้ำ จะเป็นน้ำสีเข้มที่มาแบบตั้งตัวไม่ทันช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงกลียุคแบบเต็มรูปแบบจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียด หลังจากมีน้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ความรุนแรง มีแต่การฆ่ากันใช้อารมณ์เละเทะไปหมดเรื่องของความโมโห แบบทำไมมันใจร้ายได้ถึงขนาดนี้ นี่คือคำทำนายที่ภิกษุณีปายเคยบอก คำทำนายจากภิกษุณีปายปี 2566 มีเรื่องอะไรที่วิตกบ้าง ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายพรายกระซิบกล่าวว่าปีนี้เรื่องหลักๆเลยคือเรื่องเสียชีวิต ทางบันเทิงทางการเมืองสิ่งที่ไม่ควรพูดและสิ่งที่ควรจะบอกให้ทุกคนระวังไว้ เรื่องของประชาชนปากท้องจะต้องระวังการกู้หนี้ยืมสิน ใช้ไม่หมดเรื่องนี้น่ะจะทำให้คนฆ่าตัวตายคิดสั้นเราน่ะจะเห็นข่าวเยอะมากเรื่องคลั่ง ฆาตกรรมเยอะมาก น่าจะมากกว่า 3-5 เคสใหญ่ๆเป็นหน้าที่หลักของนักข่าวและตำรวจเรารู้กันอยู่แล้วว่า เกิดจากอะไร รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เราหวังเอาไว้ ผู้ใหญ่ที่เราหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่ด้วยผู้ใหญ่คนนั้นทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง เศรษฐกิจ มันเลยทำให้เกิดคนเสียชีวิตมากขึ้นส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการจบชีวิตเอง เรื่องของการโดนหลอกเรื่องของการลงทุน จะมาเป็นเรื่องใหญ่มากๆเสียเงินเยอะ เสียหายหลายพันล้านจากคนที่มีชื่อเสียง อยากให้ระวังเยอะ อยู่อย่างระวังตัวอย่าไว้ใจใครการลงทุนไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรี ต้องทำมาหากินด้วยตัวเองใครที่คิดจะขยายเต็มที่เพราะคิดว่าท่องเที่ยวกลับมาแล้ว ให้ลดสเกลลง สมมติคิดว่าจะขยาย 100% ให้เหลือสัก 20-30% พอแล้วค่อยๆโตแล้วจะปลอดภัยคนไทยต้องดูแลตัวเองในปีนี้ ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายได้กล่าวถึง เหตุการณ์รุนแรงน่ากลัวในประเทศไทยเห็นว่ามีคนเสียชีวิตเยอะ จากทั้งยิงทั้งมีดทั้งมีการลอบทำร้ายค่อนข้างเยอะ ยานพาหนะที่มีล้อหลายล้อเหมือนรถทัวร์รถบรรทุกเครื่องบินอะไรแบบนี้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงเมืองปี 2566 เตือนปีนรกบนดินเปิดหน้านายกคนใหม่ หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงเมืองประเทศไทยปี 2566 19 มกราคม 2566 ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่อง 8 โดยบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งบุญกรรม ผลบุญกับผลกรรม มันจะออกมาให้เห็นกันปีนี้ เพราะเรานั้นอยู่ในช่วงของนรกบนดิน เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องของไฟ เรื่องของที่อโคจร เรื่องของการทำทุกอย่างโดยไร้สติ แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเสพติดจนมึนเมาจะทำให้เกิดเรื่องหนักๆ คำถามสำคัญ คนไทยจะได้เลือกตั้งไหม หมอปลายตอบว่า ตอบยาก พูดจริงๆนะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ พูดจริงๆน่ะ ยังไงก็ยังไม่เห็นหีบ เห็นแต่ยักษ์ออกมายืนตามสี่แยก อยากเลือกตั้งแต่ยังไม่เห็น แต่เขาจะพยายามทำให้มันเป็น ทำให้มันมี แต่มีช่วงหนึ่งที่น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรานั้นตื่นเต้นกันไปก่อน แล้วก็ต้องใจแป้วไปกันอีกรอบหนึ่ง แต่ในที่สุดแล้วก็จะได้เลือกตั้ง คำถามถัดมา ใครจะได้เป็นนายก หมอปลายตอบว่าเรื่องของหน้าตาน่ะ เดี๋ยวนี้ศัลยกรรมก็ทำง่าย เห็นอะไรก็ขาวไปหมด หน้าขาวแล้วก็หน้าตึงขึ้นด้วย ตอนนี้น่ะเป็นคนที่เฟรนลี่มากๆ ชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วเฮ้ มีความสุขดีใจ รวยอยู่แล้ว อันนี้น่ะเล่านิทานนะคะ อย่าคิดเยอะนะคะ คำถามถัดมา ทิ้งท้ายหน่อยจะเกิดอะไรขึ้น หมอปลายตอบว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จะมีคดีความที่ใหญ่โตมโหฬาร คนตามกันหนักหนามากมาย เสร็จแล้วอยู่ดีๆน่ะก็หายเงียบไป จะมีเรื่องของมหากาพย์ของการหลอกลวงแบบรุนแรง มีความสูญเสียครึ่งค่อนประเทศ จากความเชื่อความศรัทธา และความหลงงมงายโดยขาดสติ ซึ่งข่าวน่ะมันจะมาเร็วๆนี้ไม่นานนี้